ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องพรแปดประการของนางวิสาขาที่ทำให้เราญาติโยมทายกทายิกาได้บำเพ็ญบุญตามเยี่ยงอย่างของนางวิสาขาซึ่งเป็นคนที่ฉลาดในการให้ทาน ท่านกล่าวไว้ว่าครั้งหนึ่งนางวิสาขาได้กราบทูลนิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เพื่อรับภัตตาหารในเรือนของนาง ในการทำบุญเลี้ยงพระครั้งนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยเสร็จแล้ว ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายฉันเสร็จแล้ว นางวิสาขาได้กราบทูลขอพรแปดประการ ดังนี้ว่า พรข้อที่หนึ่งสาวใช้ของนางวิสาขาไปที่วัด เห็นพระหลายรูปอาบน้ำชำระร่างกาย ท่ามกลางสายฝนไม่รู้ว่าเป็นพระ คิดว่าเป็นพวกนักบวชเปลือย นางวิสาขากราบทูลว่าการที่ภิกษุเปลือยกายอาบน้ำฝน น่าเกลียดไม่น่าดู ฉะนั้นขอถวายผ้าอาบน้ำฝน แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิตพรข้อที่สองเมื่อมีภิกษุมาจากต่างแดน ไม่ชำนาญทางในหมู่บ้าน บิณฑบาตลำบาก เพราะฉะนั้น ขอถวายอาคันตุกภัต คืออาหารสำหรับภิกษุที่มาขอพักชั่วคราว แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิต พรข้อที่สาม เมื่อภิกษุจะต้องเดินทาง ถ้ามัวบิณฑบาตอยู่ อาจจะพลาดหมู่เกวียน หรือไปถึงที่หมายในเวลาค่ำมืด ฉะนั้น ขอถวายขมิกภัต คืออาหารสำหรับภิกษุที่จะต้องเดินทาง แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิตพรข้อที่สี่ ภิกษุที่ป่วยไข้ ถ้าไม่ได้อาหารที่เหมาะสม อาการป่วยอาจจะทรุดหนักหรือถึงตายได้ ฉะนั้น ขอถวายคิลานภัตคืออาหารสำหรับภิกษุไข้ แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิตพรข้อที่ห้า ภิกษุที่พยาบาลภิกษุไข้ ถ้ามัวบิณฑบาตอยู่ อาจจะนำอาหารไปให้ภิกษุไข้ไม่ตรงเวลา หรือตนเองต้องอดอาหาร ฉะนั้นขอถวายคิลานุปัฏฐากภัต คืออาหารสำหรับภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิต พรข้อที่หก ภิกษุที่ป่วยไข้ ถ้าไม่ได้ยารักษา อาการป่วยอาจจะทรุดหนัก หรือถึงตายได้ ฉะนั้นขอถวายคีลานเภสัช คือยาสำหรับภิกษุไข้แก่พระสงฆ์ตลอดชีวิต พรข้อที่เจ็ด พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ข้าวยาคูมีอานิสงส์สิบประการ ฉะนั้นขอถวายทุวยาคู คือข้าวยาคูที่ถวายประจำแก่พระสงฆ์ตลอดชีวิต พรข้อที่แปด การที่ภิกษุณีเปลือยกายอาบน้ำย่อมน่าเกลียด ไม่น่าดู ฉะนั้นขอถวายผ้าอาบน้ำแก่ภิกษุณีสงฆ์จนตลอดชีวิต ญาติโยมเราจะเห็นว่าการที่นางวิสาขาได้ขอพรดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุให้เราพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญตามเยี่ยงอย่างสืบๆกันมาตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้